สวัสดีเช้าวันศุกร์จ้ะทุกคน ที่เข้ามาชมคลิปดูคลิปของป้าแอ๋วจ้า มาถ่ายบรรยากาศเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงๆจ้ะ อยู่ฟาร์มหมูป้าแอ๋วนี่เนาะ อยู่บ้านป้าแอ๋วนี่ เบิ่งน้ำมันร่องรอย น้ำไหลทาง ไฟก็ดับเนาะจ้ะ น้ำไหลในร่องยาง ป้ามาเก็บถาดหมูเนาะจ้ะ ล้างถาดหมู เพราะว่ามีตั้งแต่ขี้ตมเนาะ น้ำฝนตกแฮงหลาย เบิ่งร่องน้ำในสวนยางป้าแอ๋ว กำลังจะเตรียมอาหารให้หมูเนาะจ้ะ เวลาตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงกว่าๆเนาะ จะมาเตรียมอาหารให้หมูกิน แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่จ้ะ หมูน้อยอายุ 20 กว่าวันนี่ ออกมาหาเลาะเล่น เปิดมุ้งให้เพิ่นก็พากันตื่นออกมาหาเลาะเล่น บ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งสองสามมื้อเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนตก พายุมาอีกแล้วจ้ะ อยู่บ้านนี่ ฝนตกมาสองสามมื้อแล้ว มาถ่ายคลิปบรรยากาศยามมื้อเช้าหลังฝนตกเนาะ ชุ่มชื้นเฉอะแฉะจ้ะ ชุ่มชื้นเฉอะแฉะ แต่ว่าอากาศเย็นสบาย หมูนี่นอนบ่ทันลุกกันเลย พวกหมูใหญ่ พาไปย่างส่องเบิ่งไอ้หมูน้อยม่วนนี่เป็นจั่งใดแหน่ล่ะสู ฝนตกแฮงขนาดมื้อคืนนี่ อยู่ดีมีแฮงกันอยู่บ่สูเอ้ย ออดๆ พู้น พากันขุดดิน เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้กิน ฝนตกบักแฮงหนึ่ง ไคแหน่แต่เอาอันมุ้งนี่ ผ้าขะแยงนี่ซ่อยได้จ้ะพี่น้อง ฝนบ่สาดเข้าในคอกหมู ในคอกหมูก็ยังแห้ง แห้งดีอยู่ บ่เปียกเนาะ เพราะว่าเรามีผ้าขะแยงกันลมกันฝนกันละอองฝนนั่นนะ มันหยัง หิวแล้วบ่ ขาวน้อย หิวอาหารบ่ อีหล่าหิวอาหาร อยากกินอาหารแล้วบ่ นั่น กินเก่ง กินเก่ง อายุได้ 2 เดือนกว่าๆแล้วจ้ะนี่ ลูกหมูสามสาย ลูกผสมสามสายพันธุ์นี่ ปลาเหมยซานกระดูล็อก มีหลายสี แม่หนึ่งมีหลายสี มีหลายแบบ อันนี้ก็แม่บุญหลงนี่ ท้องได้ 2 เดือนกว่าๆ แล้ว แต่ว่าแม่บุญเกิดนี่ ปล่อยให้เพิ่นอยู่นำกันกับพ่อใหญ่อยู่ นี่ ผสมรอบใหม่ ผสมรอบใหม่ มาเลาะเบิ่งหมูยามมื้อเช้า หลังจากที่ฝนตกหนักว่าซั่น มาเบิ่งว่าอยู่ดีมีสุขกันอยู่บ่สู อยู่ดีมีแฮงกันอยู่บ่ โอ้ย ตกแฮงคัก ว่าแม่นฟ้ารั่ว ทั้งฟ้าทั้งฝน ฟ้าก็เปรี้ยงปังเปรี้ยงปัง ตกแฮงปานใดในคอกหมูก็ยังแห้งสบายอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าอันนี้ใส่ผ้าขะแยงเขียวเนาะจ้ะ ยามมื้อแลงก็เอาลงกางมุ้ง แต่ว่ามื้อเช้าป้ามาเปิดขึ้น ป้าเปิดผ้าขะแยงขึ้นก็ยังนอนบ่ทันลุกกันอยู่ มาเลาะเบิ่งความเรียบร้อย เบิ่งหมู นี่ แม่จีดกับแม่เบบี้ยังนอนเสยอยู่ อากาศดีหลาย มีแต่ซุมน้อยๆ นี่ล่ะ ได้เวลาก็ฮ้องกิน 8 โมงละ มันกำลังไม่หิวแล้วตินี่ อยากกินอาหารน่ะ หมูใหญ่เขาพากันนอนมิดจีดีอยู่ มีแต่หมูน้อยน่ะ อึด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 อยู่นี่ ได้ยินเสียงป้าเว้านี่ คิดแต่ว่าเอาอาหารมาให้กิน อยากกินอาหารกัน พาพี่น้องเอฟซีมาเลาะเบิ่งคอกหมูแต่เช้า หลังจากที่ฝนตกหนักมากเนาะ ก็เลยมาเลาะเบิ่งความเรียบร้อย ก็มาถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะจ๊ะ คนเลี้ยงหมูก็ถ่ายคลิปหมูนี่ล่ะลงให้เบิ่ง ลูกหมูสามสาย 12 ตัว ขี้ดื้อ กำลังพวมดื้อ ขุดแต่ดินพู้น ดันดินขุดดินกันอยู่ คอกอื่นๆ ก็พากันนอน พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นใหญ่นี่ก็มีแต่นอน อากาศดีก็นอนกันไปสูเอ้ย สวยจักหน่อยจั่งกินอาหาร จัก 9 โมงกว่าๆ พู้นละ จั่งสิมาผสมอาหารให้กิน แต่สิเอามาให้ซุมน้อยๆ นี่กินก่อนนี่ พวกน้อยๆ นี่ หิวแต่เช้า เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเตรียมอาหารเช้าให้หมูกินเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้ให้กินพร้อมกันเลย เวลา 8 โมงกว่าๆ เพราะว่าย้านฝนตกเนาะ ฝนมันตั้งเค้ามาอีกแล้ว ตกปรอยๆ ก็เลยจะให้กินพร้อมกันเลย ทั้งหมูน้อยหมูใหญ่ มื้อนี้อาหารที่ให้มีสองอย่างเนาะจ้ะ วัสดุหั้นนะ ต้องใช้อาหารเม็ดเนาะจ้ะ อาหารเม็ดแช่เหลวนี่ แช่ไว้ในน้ำ แล้วก็ใช้ฮำเนาะจ้ะ สองอย่างมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกบ่ได้ไปตัดต้นกล้วยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้สับต้นกล้วยเนาะ ฝนมันตกหั้นนะ ก็เลยบ่ไป เดี๋ยวตอนแลงจั่ง ถ้ามันบ่ตกจั่งสิไปตัดต้นกล้วยมาสับให้เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะ ตอนนี้ให้กินสองอย่างจ้ะ อาหารเม็ดแช่เหลวผสมกับรำเนาะนี่ เป็นอาหารเช้า เดี๋ยวไปเอาคลุกอาหารให้หมูก่อนนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ภารกิจอาหารหมูยามมื้อเช้าป้าแอ๋ว เก็บถาดเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง กินแล้วอิ่มแล้วพากันนอนบาดนี้ พากันนอนแล้ว เก็บถาดเรียบร้อย กว่าสิแล้วก็เหงื่อไหลไคลย้อยพี่น้องเอ้ย คนเดียว เพราะว่าลุงสีข้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้า ขอขอบคุณทุกการติดตามเด้อ มาถ่ายคลิปบรรยากาศการให้อาหารหมูยามมื้อเช้า หลังจากฝนตกแฮงขนาดมื้อคืนนี้ คลิปนี้ก็บ่ค่อยมีสาระหยังดอกเด้อจ้าพี่น้อง มาถ่ายคลิปการให้อาหารหมู มาเลาะเบิ่งคอกหมูยามมื้อเช้าเนาะ หลังฝนตกแฮงมื้อคืนนี้ ทั้งฟ้าทั้งฝน ป้าแอ๋วก็บ่ได้มาเบิ่งหมูเนาะ มาเปิดมุ้งมื้อเช้านี่ก็ มาเปิดมุ้งแล้วก็เลยมาเลาะเบิ่งหมูนำ มาเฮ็ดอาหารหมูลงในคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า กินอาหารอิ่มแล้วพากันนอนเด้อ บาดนี้นอนเด้อ อากาศดี นอนนอน พวกขี้ดื้อใหญ่ ท้องอิ่มแล้วบาดนี้ ท้องอิ่มท้องกลางแล้ว พากันนอนบาดนี้ คนบ่ทันได้กินอยู่ พวกสูอะกินก่อน พวกขี้ดื้อใหญ่ นอนบาดนี้นอน ก็กินอีกเทื่อหนึ่งตอนแลงน่ะ 3 โมงแลงพู้นบาดนี้